คริปโตแม่นอย่างเหตเวียกแนวใดคริปโตแม่นเงินดิจิทัลหูแบบหนึง่งบมีธนาคารควบคุมใส่ระบบบล็อกเชนในการบันทึกธุรกรรมการโอนเงินเกิดขึ้นโดยกงลงระบางขนหาน้น peer to peer การเหดเวียกโดยย่อผู้ใส้ทรงคริปโตผ่าน wallet ระบบกวดสอบธุรกรรมข้อมูลถืกบันทึกลงบล็อกเชน ทุกคนในเครือข่ายสามารถเห็นได้โปร่งใสตัวอย่างคร e ิปโตบิตคอยน์ BTC Ethereum ย ETH 2. Coin v e vs s Token ต่างกันแนวใดบา o o n n มีบล็อกเชนเป็นของตนเองใส้เป็นเงินหรือค่าทมเนียมในเครือข่ายตัวอย่าง Bitcoin ์บล c อกเชนบิตคอยน์อีเธ r เรียมบล็ c กเชนอีเธ r เรียม เท่ากันบมีบล็อกเชนของตอนเองถืกสร้างอยู่ถึงบล็อกเชนอื่นใส่แทนสิทธิ์การใช้งานหรือ utility ตัวอย่าง USDT, Uni, Shiba สรุปง่ายๆก็คือ coin เท่ากับถนนโท k e n เท่ากับรถที่วิ่งอยู่ถึงถนนนั้น 3. บล็อกเชนอธิบายแบบเข้าใจง่าย บล็อกเชนแมนสมุดบัญชีดิจิทอลถูกถุลกรรมถึกบันทึกเป็นบล็อกแต่ละบล็อกเสื่อมต่อกันเป็นเชนบอสามารถแก้ไขข้อมูลย้อนหลังได้ง่ายข้อดีของบล็อกเชนปลอดภัยโปร่งใสบอต้องพึงค้นกลางนึกภาพเป็น g o o l l s s h e t t ที่ทุกคนเห็นได้แต่บอมีผ่ยแก้ข้อมูลเก่าได้ c trading vs investing ต่างกันจุดใด บาเทรดดิ้งเป็นอย่างแม่นซื้อขายระยะสัน้นเน้นกำไรจากการขึ้นลงของราคาต้องใช้เวลาจํากัดและวิเคราะห์กราฟความเสี่ยงสูง investing Man ถือเาวเดือนปีเบึ่งที่พื้นฐานโครงการบ่อต้องเฝ้าจอตลอดความกดดันหน่อยกลัว